กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวต่ายเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง มื้อนี้เฒ่าแม่เพิ่นตึกสะดุ้งมาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดปลาแห้งปลาย่างพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ปลาแห้งปลาย่างอีก เบิ่งนำกันทุกคน เหลืองๆ พุ้นนะ โอ้ สุดยอดอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
โตแห้งแล้วก็มีได้พี่น้องเอ้ย
เหลืองๆ งามๆ เลยเนาะ
ปลามันแล้วพี่น้องเอ้ย
มันๆ เลยได้ทุกคนเลย น้ำมันมันชวดๆ โอ้ย มันๆ แล้วมันเหลืองงามเนาะเฒ่าแม่
แม่น
นี่พี่น้อง นี่นะ เบิ่งนำกัน ป๊าดโท้ เหลืองงามขนาดเลย อันนี้ โอ้ เนื้อปลาเนื้อขาวๆ บัดนี้มาย่างไฟมันก็เหลืองๆ แบบนี้แหละทุกคนเลย นี่เนาะ อันนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตากิน เป็นตาแซ่บคัก โอ้ย คักๆๆๆ พี่น้องเอ้ย ปลาแห้งปลาย่าง สูตรดั้งเดิม สูตรโบราณเฒ่าแม่ นี่พี่น้อง ตัวนี้คือตัวแห้งแล้วเนาะ อันนี้ โอ้ย เหลืองๆ งามๆ เลยเด้อทุกคนเลย กินบ่เบิดก็เอาไปขายเด้อพี่น้อง เหลืองทองอ้อยๆ งามๆ หั่นน่ะ เบิ่งนำกัน ใกล้ๆ พี่น้อง ป๊าดโท้ พี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ เหลืองงาม เหลืองงาม ปลาแห้งใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง หากะเฮ็ดแล้วหมาดๆ เนาะ เป็นปลาขาวเด้อพี่น้อง ปลาขาวสร้อยเนาะ ปลาขาวปลาสร้อย นี่ตัวนี้กะ ตัวที่มันมังๆ แน่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้เอาออกไปย่างนอก ย่างอยู่ในเลยทุกคนเลย ย่างอยู่ในครัวเลย ย่างใส่เตา แบบนี้เลยแหละ แต่เก่าเอาออกไปย่างแถวกกม่วง แถวต้นม่วงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ป๊าดโท้ คักๆ มันแห้งมันมังนำ แล้วก็เอาออกไปตากแดดนำพี่น้องเอ้ย ตากแดดว่าไว้เนาะ โอ้ ย่างคักๆ พี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดมันอันเหลืองคักปานใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้มันถืกควันไฟหลาย
เฒ่าแม่ว่าบ่ให้มันถืกควันไฟหลาย
มันสิดำ
มันสิขิวเนาะ
แม่น ให้มันถืกกันน้อยหนึ่งแล้วก็เอาถ่านใส่พี่น้องเอ้ย
รอบแลงก็บ่ได้ไปตึก ก็มาเฮ็ดปลาแห้งปลาย่างพี่น้อง
ปลาแห้งก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ได้ถืก ตึกก็ยังถืกอยู่พี่น้องเอ้ย
เฒ่าแม่ใส่หยังแหน่ เอือบเฮ็ด
ใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ย จั่งเหลืองงาม
ใส่เกลือ ผงนัว น้ำตาล ลงไปเนาะ
บัดเฮาใส่ไปแล้วมันจั่งสิงามพี่น้องเอ้ย เอาน้ำตาลใส่ แต่บ่ได้ใส่
ตัวแห้งเฮาก็เก็บเมี้ยนต่างหากเนาะ ตัวย่างตัวนี้ก่อน คันเฮาบ่เก็บออกแล้วมันอยากอันนั้นพี่น้องเอ้ย มันอยากดำเนาะ
แม่น
มันเหิงโพด มันถืกควันไฟมันก็สิดำพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันแห้งแล้วมันก็บ่ดำเนาะ
แม่น
เฮาก็มาปะไว้ใส่นี่ก็มันแห้งๆ คักๆ แล้วก็มาเก็บเมี้ยนบัด เมื่อกี้นี่คือเฒ่าแม่เพิ่นเอาไปตากแดดเด้อพี่น้อง เอาไปตากแดดเพื่อว่าให้มันกรอบ เวลามันแห้งแล้วมันสิได้กรอบ เวลาเฮาเอาไป สมมุติว่าเฮาเอาไปตำ เอาไปตำเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเนาะ ตำแจ่วตำหยัง โอ้ย กรอบ ตำคราวเดียวก็มุ่นพี่น้องเอ้ย หยำ ถ้าแม่นมันแห้งมันกรอบ โอ้ย กินก็แซ่บพี่น้อง หยำกินกรอบๆ เลย เฮามีแต่คันว่าอันนั้นก็ โอ้ เอามาใส่นำกันเต็มหิ้งอาหยะพี่น้องเอ้ย แห้งเลยใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้โต คักๆๆๆ พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน คักอีหลี โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เบิ่งกันไกลๆ คักอีหลีพี่น้อง นี่ แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋วเลย แจ๋วเลย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ไผอยาก ปลาแห้งปลาย่าง สูตรเฒ่าแม่ สูตรดั้งเดิมบ่คือไผ แล้วก็บ่มีไผคือ อร่อยมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปลามันๆ ฮอดยามฤดูนี้ข้าวเริ่มออกเริ่มมานแล้วเนาะเฒ่าแม่
แม่น
ปลามันก็มัน
พี่น้องเอ้ย
ถือว่าสุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอามาปิ้งหรือว่าเอามาทอดตำหมากถั่วเนาะ หรือว่าตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
บ่อยากเว้าดอกเรื่องน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย มันอยากท่วมอยู่ตลอดปีเลย ใช่ปะ
สี่เทื่อห้าเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาท่วมอยู่เรื่อย ว่าไม่ได้แหละ
พังเบิ่ง มื้อนี้คือหยุดตกแน่พี่น้องเอ้ย ตกแต่เช้าพู้นเนาะ
แม่น
ตอนแลงมานี่ก็คือว่าบ่ได้ตก
ยามเช้าๆ ไปสิ เพิ่นสิตกเขาพี่น้องเอ้ย
หากพังเบิ่งว่า อันพู้นแหละ แล้วหากตอนดึกๆ พี่น้องเอ้ย ตกอีก
มื้อเช้านี้ตกก็บ่หลายเนาะ ตกคอ
โอ้ ตอนดึก ตอนดึกหาตกแฮงเด้ ตกแฮงแฮง สิเรื่องจักเจ๊กพี่น้องเอ้ย น้ำไหลตะตาด โอ้ย บ่อยากเว้าเลยแหละพี่น้องเอ้ย เว้าหลายก็เป็นหลาย ตกมาบัดเบิดมื้อเบิดคืนแม่นท่วมเบิดเลย ท่วมเบิดที่ โอ้ ข้าวเฮาก็ท่วมเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำไหลสั่นวึด
ข้าวพวมถอกพวมมานก็เที่ยวแต่มาท่วมพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแหละปีนี้
พังเบิ่งแต่ว่านาทุ่งนั่นเนาะ นาทุ่งนั่นก็คือว่าบ่ได้ท่วมพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักกระสอบดอก เพื่อเหลือค่าต้นทุน ค่าไร่ค่านาอีกเนาะ
แม่น
เหลือค่าหั้นค่านี่อีกพี่น้องเอ้ย สิได้จักกระสอบพอได้กินนะ
กินพี่น้องเอ้ย
หากตอนนี้ข้าวก็เบิดแล้ว เราเลยซื้อข้าวสาร ข้าวสารโลเท่าไหร่เลยท่าแม่เดี๋ยวนี้ อัน
15,000 พี่น้อง
เฮาซื้อก่อนๆ กระสอบหนึ่งก็ 650,000 กีบเนาะ
เดี๋ยวนี้ 750,000
โอ้ ขึ้นราคาเป็น 750,000 กีบแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย ถือว่าสุดยอด สุดยอด ข้าวน้ำก็แพงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ข้าวอันนาปีมากินปีนี้แฮงสิกระเต็กเลยเนาะ
แม่น
หากะซื้อกินสองสอบสามสอบเลยพี่น้อง สองสอบเนาะ
เออ
โอ้
โอ้ย มาส่ง
โอ้ เฒ่าแม่กวยสำอู่พี่น้องเอ้ย ไฟขึ้น
จอดจอดพี่น้องเอ้ย น้ำมัน
น้ำมันผุดจะเจาะไม่ใช่
นี่
อ๋อ โถ่ น้ำมันผุดจะเจาะ เฒ่าแม่ว่า มันถืกอายไฟเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็แต่สะออน กินหลายก็กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากเด้อพี่น้อง สั่งกันเข้ามาเลย <laughs> สั่งจองเลยพี่น้องเอ้ย กันปลาแห้งเฒ่าแม่ดิ <laughs> กะซั่นน่ะ กะซั่นน่ะ บ่ได้เนาะ คันบ่สั่งจอง
บ่เหลือพี่น้องเอ้ย ย่างแต่ละเทื่อ แต่ละเทื่อบ่เหลือ
กับอีกอย่างหนึ่ง เฮาหาบ่ได้หลายพี่น้อง คันว่าสั่งกันมาเขาอะ คันว่ามีไผอยากได้ก็สั่งกันมา ถ้าก็โฮมไว้ให้พี่น้องเอ้ย บ่คือเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าหาได้หลาย คือซุมเฮาช่วงก่อนๆ ช่วงยามน้ำลดน้ำบกเนาะ เฒ่าแม่ ไปหว่านแหหาก็ โอ้ย ได้หลายไปซั่นน่ะ สั่งกันเข้ามาก็ได้ไวพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ต้องได้สั่งจองกันไว้ เพราะว่ามันได้น้อย ไผอยากได้ก็
พี่น้องเอ้ย ปงไว้ สะดุ้งไปเสร็จ แล้วไปปงแต่น้ำกว้าง เพื่อที่ได้ก็บ่ได้ง่าย
ก็แบบซี้แหละพี่น้อง ได้เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยครับ หาก็ไปขายอยู่ตลาดแล้วก็แล้วเนาะ
แม่น
ไปขายอยู่ตลาดแล้วก็แล้ว แล้วหาก็เทื่อละ 40-50 เนาะเฒ่าแม่
แม่น
พอสิได้เป็น คำว่านะ อย่างเก่งก็ได้เทื่อละโล โลกว่าเนาะ ไปขาย ว่าสิได้เป็น 4-5 โลก็บ่ได้ดอกพี่น้อง มันบ่หลายปลาเฮา ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ได้แต่ตัวน้อย ตัวใหญ่บ่หลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยแกะบ่ได้ ตัวน้อยเฮ็ดปลาแดกปลาร้าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดยาหลายอย่างพี่น้อง แม่น เฮ็ดปลาแดกปลาร้าก็ขายถังหนึ่งเท่าใด กระตุกหนึ่งเท่าใดละเดี๋ยวนี้
150,000 แล้วพี่น้องเอ้ย
กระตุกหนึ่ง 150,000 กีบพี่น้องเอ้ย ใครอยากได้ปลาแดกปลาร้าก็มี แล้วก็ปลาแห้งปลาย่างก็มีพี่น้องเอ้ย ปลาดิบก็มี มาหายามค่ำยามแลงมา ก็ถ้าแม่เพิ่นเอาขึ้นมาก็ขายนำเนาะ
แม่น ตัวยังบ่ได้ย่าง แต่ตัวยังพี่น้องเอ้ย จะน้อยสิปิ้ง
เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง ผลงานเฒ่าแม่ก็มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาแห้งปลาย่างนี่ก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดพี่น้อง ใผอยากก็สั่งมาเลยพี่น้องเอ้ย ติดต่อบ่าวต่ายทางเฟซบุ๊กเนาะ เฟซบุ๊กบ่าวต่ายคือเก่าคือเดิมหั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอเค โอเค พี่น้อง ลาไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง หมานๆ เฮงๆ รวยๆ กันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ สบายดีพี่น้อง